สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สด Facebook นะครับ ง่ายๆนะครับทำตามกันได้ทุกคนนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ -TH นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จากนั้นทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อเราทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ แต่หากใครนะครับ ที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะฮะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail ได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ จะมีบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ พอบางบริการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์ที่เราได้เคยเติมไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนการเติมเงินให้นะครับ ทางเว็บไซต์มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคำแจ้งเตือนของทางเว็บไซต์นะครับ หากเพื่อนๆทำการไม่ทำการอ่านนะครับ ก็อาจจะทำการสั่งซื้อผิดพลาดกันได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลือกเป็น เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นS4 แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการนำลิงก์มาใส่นะครับเพียงแค่เราไปที่ Facebook นะครับทำการเลือกไลฟ์สดที่เราต้องการนะครับ คลิกเข้าไปชมนะครับ จากนั้นก็ ทำการคัดลอกลิงก์มาได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาใส่ปริมาณผู้ชมที่ต้องการนะครับ ต้องการกี่คนก็พิมพ์กันไปนะครับเดี๋ยวผมสาธิตดูสัก10 100 คนแล้วกันนะครับ ขั้นต่ำมันอยู่ที่ 10 นะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์จะมีข้อความยืนยันนะครับ ว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ 100 คนนี้ก็จะอยู่กับเราไป 15 นาทีนะครับ ก็ ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ เพื่อนๆสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และหากเพื่อนๆนะครับที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ หรือต้องการจะดูรายละเอียดย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับ ที่ทางเว็บไซต์ได้ให้มานะครับ เราสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ ที่เราได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นปริมาณค่าบริการแล้วก็ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ในช่วงนี้รอดำเนินการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทั้งหมดให้ฟังนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็มาที่เติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็น QR code นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการสแกนแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นมีทั้งสแกน QR code เหมือนกันนะครับ True Money กสิกรนะครับ ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรี มีทุกธนาคารเลยนะครับ หรือบุญเติมก็มีเช่นกันนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นแนบสลิปธนาคารนะครับ เมื่อเราทำการโอนตามบัญชีนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเอาสลิปมาแนบในนี้และทำการยืนยันนะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มเงินให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะมีอั่งเปา Wallet นะครับ ให้เรานำลิงก์ไปใส่นะครับ แล้วก็มีคริปโตนะครับ ซึ่งมีเหรียญให้เราเลือกถึง 5 เหรียญด้วยกันนะครับ 4 เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการนะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับ เราสามารถค้นหาได้นะครับ ว่าเราต้องการบริการอะไรนะครับ ก็พิมพ์กันไปนะครับ หรือว่าจะมาเลือกได้นะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ หากต้องการคำอธิบายมากขึ้นนะครับ ก็สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ หรือต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับหารายได้เสริมนะครับ ก็จะเป็นบริการเราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ 5% นะครับ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ได้ใช้บริการนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ หากเพื่อนเรานะครับที่แนะนำไปนะครับ ได้ทำการสมัครจากลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้ 5% จากอัตราทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ามีคนสมัครจากลิงก์นี้กี่คนแล้วนะครับ แล้วมีรายได้รวมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ยิ่งได้ยอดเยอะนะครับ อย่างผมก็ได้มา 6,000 กว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางช่องทางมือถือนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีทาง Google Play นะครับสำหรับ Android นะครับ ตอนนี้ส่วนของApple นะครับ ก็ยังการอัปเดตกันอยู่นะครับ ก็สะดวกนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีนะครับติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนะครับ การติดต่อแอดมินก็จะมีทาง 2 ช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง LINE ID นะครับ ก็แอดไปได้ตามนี้เลยนะครับ หรือตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นหัวข้อเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการสั่งซื้อการเติมเงินหรือว่าอะไรนะครับ แล้วให้ใส่รหัสออเดอร์ของเราไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเลือกนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือต้องการให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์สาเหตุไปได้นะครับ หรือต้องการอธิบายอะไรนะครับ หรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถแนบรูปไปได้เลยนะครับ ถ้ามีนะครับ จากนั้นทำการกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะทำการมาตอบอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันบ้างนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ยอดผู้ชมของเรานะครับ จาก 15 ตอนนี้เป็น 136 เลยนะครับ ก็มีแถมมาให้เราด้วยนะครับ หากใครนะครับที่ต้องการ เพิ่มความน่าสนใจให้แก่คลิปนะครับกับไลฟ์สดนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครเข้าแล้วเข้าสู่เว็บไซต์จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ